หักกันหมด
หักแล้ว
หักกันหมดแล้วเดี๋ยวผมมาเล่าตอนที่คุยนะ
แล้วตอนนี้โอชิไปไหนอ่ะ
โอชิอยู่ในห้องขังเหมือนกันเหมือนกัน
คุก
คุกเอาคุณคุก
เหมือนกัน
โอชิคุกอ้าว
เหมือนกันก็คือ
แล้วอีกคนน่ะอีกคนที่นั่งข้างๆอ่ะ
เนี่ยกำลังแพรรี่
จากกรณีที่มีประชาชนจำนวนมากได้เดินทางบุกไปยังคอนโดแห่งหนึ่งในพื้นที่รังสิตอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับเหยื่อที่ถูกกลุ่ม LGBTQ สาดน้ำซุปและทำร้ายร่างกายเนื่องจากมีข้อมูลอ้างว่าคอนโดดังกล่าวเป็นที่พักของผู้ก่อเหตุค่ะซึ่งต่อมาทางด้านพันตำรวจเอกเกียรติศักดิ์มิตรประสาทผู้กำกับสภ.คลองหลวงพร้อมด้วยพันตำรวจโทศิรภพบัวหลวงและเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนสภ.คลองหลวงได้ร่วมกันจับกลุ่มนายรัศภาหรือพรีมสัจวรรณอายุ 22 ปีตามหมายจับศาลจังหวัดธัญบุรีเลขที่ 132/2568 ลงวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2568 ต้องหาว่าความผิดฐานร่วมกันกรรโชกทรัพย์และร่วมกันทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายและจิตใจของผู้อื่นนั้นโดยจับกุมได้ที่คอนโดแห่งหนึ่งตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีค่ะและนายชคัตพลหรือโอชิวชิรวรรณอายุ 19 ปีตามหมายจับศาลจังหวัดธัญบุรีเลขที่ 133/2568 ลงวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2568 ต้องหาว่าความผิดฐานร่วมกันกรรโชกทรัพย์และร่วมกันทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายและจิตใจของผู้อื่นนั้นซึ่งจับกุมได้ที่หอพักแห่งหนึ่งย่านจรัญสนิทวงศ์ค่ะคุณผู้ชมล่าสุดในรายการโหนกระแสนะคะทางกันจอมพลังก็ได้พาผู้เสียหายอีกหลายรายเลยค่ะที่เคยโดนพรีมทำร้ายหรือแม้แต่โดนกรรโชกทรัพย์มาออกรายการและให้สัมภาษณ์เปิดใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ขณะเดียวกันนะคะชาวเน็ตได้ไปโฟกัสที่แพรรี่ค่ะซึ่งเป็น LGBTQ อีกหนึ่งคนที่ตอนนี้ย้ายฝั่งมาอยู่ทางกันจอมพลังแล้วนะคะหลังจากก่อนหน้าเนี่ยเคยอยู่กลุ่มเดียวกับทางพรีมซึ่งในวันที่แอนดริวเนี่ยโดนน้ำร้อนสาดเธอก็อยู่ในเหตุการณ์เช่นเดียวกันแต่เธอบอกว่าวันนั้นเนี่ยทางพรีมได้โทรตามให้ตัวเธอนั้นเนี่ยไปดูเฉยๆซึ่งเธอก็ไม่กล้าที่จะห้ามปรามพรีมเพราะว่าเป็นน้ำร้อนด้วยแล้วตัวเองไปห้ามตัวเองก็กลัวจะโดนน้ำร้อนไปด้วยแล้วตอนนั้นพรีมก็น่ากลัวมากๆวันนี้หลายคนอาจจะมองว่าตัวเธอเองเนี่ยออกมาเพื่อแก้ตัวหรืออยากจะฟอกขาวตัวเองแต่แค่อยากจะออกมาพูดความจริงให้สังคมรับรู้แต่ในขณะเดียวกันค่ะคุณผู้ชมมันก็มีอยู่ช็อตหนึ่งค่ะที่ทางกันจอมพลังเขาบอกว่าที่จริงวันนี้เนี่ยโอชิก็ต้องมากับผมด้วยนะซึ่งตอนนี้โอชิเขาย้ายฝั่งแล้วมาอยู่ข้างฝั่งเดียวกับผมเลยให้ข้อมูลทางฝั่งพรีมแต่ตอนนี้เนี่ยโอชิอยู่ในห้องขัง กระทั่งหนุ่มกรรชัยเนี่ยก็พูดขึ้นมาว่าเอาแล้วคนข้างๆล่ะ ซึ่งก็หมายถึงแพรรี่สาว LGBTQ ที่ยอมกลับลำมาให้ข้อมูลกับทางกันจอมพลังเช่นเดียวกัน ซึ่งตอนนั้นทางด้านของแพรรี่สาว LGBTQ ถึงกับหน้าถอดสีเลยทีเดียวล่ะค่ะคุณผู้ชม
ชื่อโอชิ โอชิเนี่ยจริงๆเนี่ยวันนี้โอชิจะต้องมานั่งตรงนี้นะ
อืม
เพราะโอจริงอ่ะโอชิก็คือคนที่ย้ายมาอยู่ฝั่งผมและให้ข้อมูลพีเหมือนกัน
อืม
จริงป่ะ
จริงคือในกลุ่มเนี่ยผมบอกคนให้ข้อมูลผมโคตรเยอะเลย
แสดงว่าคือ
หักกันหมด
หักแล้ว
หักกันหมดแล้วเดี๋ยวผมมาเล่าตอนที่คุยนะ
แล้วตอนนี้โอชิไปไหนอ่ะ
โอชิอยู่ในห้องขังเหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน
เซฟเฮา คุกเอาคุณในคุก
โอชิคุกอ้าวแล้วอีกคนน่ะอีกคนน่ะอีกคนที่นั่งข้างๆอ่ะ
เหมือนกันก็คือ
เนี่ยกำลังแพรรี่เหรอ
ไม่อันนี้คืออย่างนี้
ใจเย็นๆ
ใจเย็น
อย่างนี้อย่างนี้แย่เฉยๆแย่เฉยๆโอ้โห
ใจเย็นๆ แย่พี่หยอกพี่หยอก พี่หยอกพี่หยอก
หน้าขาวกว่าเมื่อกี้เลยนะเนี่ย
พี่หยอก พี่หยอกพี่หยอก
หน้าขาวขึ้นมาเลยเนี่ยตอนนี้
ใจเย็นๆ
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
พี่หยอกพี่หยอก